ถ้าถามอันนี้ปุ๊บเนี่ย
เราต้องไม่ยอมอะไรฟัง
คือว่า success ละสำเร็จละ
เขารู้นะ
ไม่ว่าความรักไม่ว่าการงานไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทอง มันจะไพ่เนี่ยมันจะมี เหรียญแล้วก็มีอะไรนะดาบกระบี่ใช่ไหม ดาบนี่เป็นอุปสรรคนะ เป็นไหนอะ
ดาบ
ดาบนี่เป็นปัญหาอุปสรรค
ถ้วยไม้
นั่งตรงนี้เดี๋ยวผีมันมานั่งเต็มเต็มนั่งเต็มเต็มเลยผีจะได้
ถ้วยนี่ อันนี้เหรียญเงินทองอันนี้ถ้วยอะ ถ้วยน้ำ
ถ้วย
จับ
นี่เป็นความรักหรือเปล่า
นั่งเต็มเต็มเออ
ใช่ไหม
เยี่ยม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 
ใช่ค่ะความรักเยอะ
คือความรักนะไม้นี่เป็นอะไรการงานใช่ไหม
ไม้ก็ค่ะ
ในไม้นี่บ่งบอกถึงการงานนะคือมันอันนี้เขาจะใช้
การเงิน
ดินน้ำลมไฟนะน่าจะใช่หรือเปล่าเราจำไม่ได้นะ ใช่ไหม
ดินน้ำลมไฟใช่
ไม้ มีไม้ด้วยอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นกระบอง
จะมีธาตุทองไม้มันคือของจีนจะมีเพิ่ม
ของจีน ใช่ใช่ของ
มี
มีทองมี
จีนมี5 ธาตุอันนี้
ไม้
ไม้
มันน่าจะมี4ธาตุนะ
ของไทยแค่สี่
ใช่ใช่มีเหรียญอันนี้เป็นธาตุทองอันนี้เป็นธาตุน้ำอันนี้เป็นธาตุอะไรอ่ะ
มันก็เกิน
ธาตุไม้ธาตุ ดินเหรอธาตุอะไร
ดินน้ำไฟ
ดินน้ำลมไฟ
ดินน้ำ
ลม
ทอง
ใช่ก็เราดูไพ่ทาโร่กันแล้วกันนะโอเคอันนี้เงินก็ถ้าถามทุกอย่างเลยเรื่องการงานการเงินถ้าเจอไพ่นี้ถือว่าสำเร็จ success เหมือนกับไพ่รูปโลกนี่เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ปุ๊บเนี่ยสองใบนะสองนี่ก็เหมือนกับความนะสมดุลความ balance นะ บางคนเนี่ยเราจะทำอะไรเราต้องดูนะคนกำลังจ้องดูเราอยู่ไหม
อืม
เราต้อง นะ
balance ให้ได้
ให้ทำให้ balance อย่าไปรักลูกคนนี้กันไปรักลูกคนนี้กันไปหรือว่าอะไรกันไปพวกมันก็จะไม่ balance ก็จะทำให้อะไรเนี่ยมีปัญหานะ
อันนี้เปรียบเหมือนยุติธรรมได้ไหมอาจารย์
ยุติธรรมความยุติธรรมใช่ความ balance ความสมดุลต่อไป3นี่ไหมสมมติว่าเอ๊ะงานเราจะเริ่มไหมโอ้โหถ้าบอกว่าเป็นไงบ้างเริ่มได้แต่ต้องภาษาจีนมีคำว่าขู่จิ้งกันไหล
ความยุติธรรม
ทุกอย่างงานการนะเราต้องลำบากต้องเหนื่อยก่อนเราถึงจะสบายที่ว่าถ้าไม่เหนื่อยไม่ลำบากมันไม่สบายนะกว่าจะเริ่มการเริ่มต้นทุกอย่างมันต้องเหนื่อยก่อนเห็นไหม อันนี้พอเริ่มต้นละสบายแล้วเห็นไหมอันนี้ก็โอ้โหดูสิ ได้ร่ำได้สันละเงินบนหัวก็มีอันนี้ก็มีไอ้พวกนี้ขี้งก
อืม คิว
ขี้งกคือว่ากลัวคนมาแย่ง
ไม่ให้ใครเลย
ไม่ให้ใคร
อ๋อ
อ๋อเลยเอาไว้บนหัว
เลขสี่
เออ
มั่นคงแล้วเห็นไหม
อยู่กับตัวเองหมดทุกอย่าง
อยู่กับตัวเองว่าเลขสี่เริ่มมั่นคงแล้วไหมพอเลขห้าปุ๊บอันนี้เลขห้าใช่ไหม อันนี้ถ้าเจอเลขห้านี่ต้องระวัง
ค่ะ ระวังคนมาเอา
อย่างกับบางคนมีเงินมีทองมีใส่ทองใส่เงินใส่แหวนใส่แล้วปุ๊บโอ้โหอันนี้เงินเยอะมากเลยคนนี้แล้วโดนอะไรนะเขาเรียกว่าคนมาหลอกเห็นไหมมาทำเรื่องหุ้นนี่สิมาทำอะไรนะบิตคอยน์จะมาทำตรงนี้ทำตรงนี้ เลยสุดท้ายโดนหลอกหวังจากตัวเองมีตังค์แล้วนะแต่อยากจะได้ขี้โลภอยากได้เยอะๆ
หวังจะเอาของคนอื่นเขาโลภ
บางทีเอาเงินน้อยไปแลกเงินใหญ่นะสุดท้ายเงินน้อยก็หายเงินใหญ่ก็หมดตัวเนี่ยอันนี้ระวังถูกหลอกนะ ต่อไปอันนี้เลข6ใช่ไหมเลข6ความหมายก็เหมือนที่เราเรียนเลข6เป็นผู้จาคะ
โลภ
ผู้ให้
ผู้เสียสละผู้ให้อันนี้เลข5เนี่ยออกไปหรือว่าอะไรต้องระวังโดนหลอกเลข6นี่คือว่าไปเสียสละบางทีเราต้องถามเขาว่าเขาเป็นคนให้ว่าคนรับถ้าเขาเป็นคนรับนี่อาจจะอยู่ในด้าน แบมือขอคนอื่นอยู่แต่เขาเป็นผู้ให้เนี่ยเขาอยู่ด้านบวกเนี่ยเราต้องไปทำบุญสุนทานเสียสละอะไรนะเลข7ใช่ไหมเราให้อะไรไปปุ๊บเราปลูกมะละกอก็ต้องออกผลไม้มะละกอเราทำอะไรมันต้องได้ผลอันนั้นคือว่ายิ่งให้ยิ่งได้ที่พูดภาษิตว่าใช่ไหมยิ่งให้ยิ่งได้7ใบในสัจธรรมใช่ไหมเสร็จแล้วก็เหมือนกันทุกอย่างเนี่ยเลข9มันต้องสมมติว่าโอ้งานนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยทุกอย่างมันต้องใช้ความพยายามความอะไรนะ
อืม พยายาม
ความพยายามความลำบากความอดทนความอะไรกว่ามันจะได้เงินได้ทองสังเกตงานทุกงานเนี่ยเริ่มต้นมันต้องลำบากอยู่แล้วไหมแบบที่3เดือนไหมสุดท้ายก็สำเร็จใช่ไหม
พยายาม ไม่ทอง
ต่อไปเลข10ปุ๊บเนี่ยสมบูรณ์
เก้า
อันนี้9อ่ะ
เก้า
เอา 9
อันนี้แปดอันนี้
แปด
8
แปด
เก้า
8 8ต้องอดทน วางแผนทำไปได้เลข9นี่ก็เห็นไหมสมบูรณ์ละมีอะไรเริ่ม มีดอกมีอะไรเรียบร้อยละเห็นไหมพอ10ปุ๊บโอ้โห
มีความมั่นคง
มีอะไรนะเยอะแยะแล้วมีแจกลูกหลาน
อุดมสมบูรณ์มีทุกอย่าง
อสังหาริมทรัพย์ละ
อืม
โอเคไหม โอเคต่อไปเอาอะไรต่อ
โอเคเข้าใจ
อ้าวแล้วอาจารย์ครับแล้วทำไมหนึ่งมันไม่
อันเนี้ย
อ๋ออันนี้โอเคอันนี้หนึ่งใช่
เหมือนกันนะ ผมก็รอทำไมอาจารย์มาสองก่อนเลย
ใช่ใช่ ฮะ อะไรนะอันนี้หนึ่งใช่
อาจารย์สองก่อนเลยผม
ใช่
เออไปสองเลยแล้วก็หนึ่งหนูก็
ไหน
จดไม่ทันหนึ่งคืออันนี้
หนึ่งไหน
เนี่ยมันหนึ่ง
อันบน
ไม่ใช่อันนี้คิงคิง
หนึ่ง
อันนี้ king queen
ควีน และอันนี้อัศวินแล้วก็มหาเด็ก
เด็กอันนี้ม้า สมมติว่าเราจะถามว่าเราออกไปเราได้เงินไหมโอ้ถ้าเปิดไพ่นี่ปุ๊บถือเงินเนี่ยสบายเลยออกไปเนี่ยไปออกหน่วยก็ดีไปออกราชการออกไหนก็ได้รับรองได้ตังค์แต่อันนี้เนี่ยเหมือนกันเด็กมันได้ตังค์แต่มันไม่รู้
ห่วง
ไม่รู้คุณค่า ไม่รู้คุณค่าเงินของค่าเงินบางทีเหมือนกันเราได้นี่ปุ๊บเราไม่รู้เราใช้ของแพงๆนะดูแต่เราไม่รู้จักใช้บางคนเนี่ยซื้อ
อืม
iPhone มาแต่ไม่รู้จักเอาไปทำมาหาเงิน แล้วเครื่องตั้งหลายหมื่นเงี้ยแต่เราโอ้ยเราซื้อ iPhone มาโอ้โหเครื่องนี้มันไลฟ์สดได้ขายของได้อะไรทำนองนี้นะอันนี้ก็เหมือนกันสมมติว่าถามได้ไม่ได้โอ้โห
ได้เลย
ลงหุ้นนี่ซื้อหวยอ๋อได้รับตังค์เนี่ยได้ละอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าได้ภาพพวกนี้เป็นถ้ามันถือเงินถือทองเงินเป็นกองเป็นกำเนี่ยอันนี้แสดงว่าสำเร็จหมดเลยนะเรื่องเงินเรื่องทองนี่บอกว่าได้หมดเลยโอเคนะ แล้วต่อไปยังเหลืออีกอันไหนอีก
ถ้วย
ถ้วยเอาถ้วยกันนะ น้ำชาล้นถ้วยอันนี้หนึ่งใช่ไหม สอง สอง
สามป่ะคะสี่อันไหนอันนี้สี่
สาม สี่สี่ห้า
หกเจ็ด
ห้าหก
แปด
เจ็ด
เก้า
แปด เก้า 10อันนี้เดี๋ยวเราก็คุยกันนะ อันนี้เราค่อยคุยกัน เชื่อโทรศัพท์ใคร